สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาฝึกท่องศัพท์นะคะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ T O P top ลูกข่าง S O N G song ร้องเพลง T E A C H E R teacher คุณครู T R E E tree ต้นไม้ T A L L S H O R T
Short.
short เตี้ย สวัสดีค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ หนูก็จะมา สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะ